ดูจากหนึ่งคล้ายๆเต่านะครับ เหมือนเต่าเลย ดูไกลๆ เหมือนเต่าเลยเพราะว่าเกล็ดมันจะเป็นเกล็ดอยู่นั่น ดูไกลๆว่ามันเกล็ดเต่านั่นเต่ายักษ์ เนาะครับ หมู่แนะนำก็ มีซ้ำนี่แล้วเนาะ นี่ก็ พา FC ดู บริเวณรอบๆหน่อยเนาะครับ มานี่ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ ก็เป็นคล้ายๆภูทั่วไปอะครับ เป็นทางลงภูสร้างผู้นี้ฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นทางลงที่น้ำมันไหลลงไปหันเนาะ ต้องให้ไปถ่ายตอนขึ้นมาเนาะครับ นี่ล่ะ เอาละ โอ้มีหยังแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมาฝั่งนี้เนาะบ่ฮู้ว่าขึ้นได้บ่ ตรงนี้ ฝั่งนี้น่าจะขึ้นได้อยู่เนาะ ว่าคนมาหากินบ่ หรือว่าสัตว์ มันหากิน ข้างใน โอ้มีหยังเนาะ หรือหินเฉยๆเนาะครับ ก้อนหินก้อนนี้ว่ามันสิไหลลงเนาะ แปลกเนาะ ผมเสียงดังคนว่าแถวนี้ ตอนนี้มีทางขึ้นอยู่เนาะ พอเป็นทางอยู่ ส่งลงเขาลงฟังทางนั้นเนาะ วันนี้เขามาขึ้นทางนี้ ขึ้นอีกฝั่ง เหมือนกับในภูบ้านเฮานะเนาะ โอ้ตรงนี้มีถ้ำ เดี๋ยวถ้ำบ่ลึกเนาะแค่นี้ FC ได้ดูเนาะ ถ้ำบ่ลึกเนาะครับ ถ้ำใหญ่ๆสิพา FC ลงไปดูเนาะครับ จุดที่ หมู่แนะนำก็ มีซ้ำนี่แล้วเนาะ นี่ก็ พา FC ดู บริเวณรอบๆหน่อยเนาะครับ เพราะว่าเซอร์ซ่านี่ สิบ่เอาเฉพาะ จุดเด่นๆเนาะครับ เพราะจุดเด่นๆไผๆก็เห็นเนาะผู้ใดก็ถ่ายเอาเบิดล่ะ เซอร์ซ่านี่ก็สิพา หาดูรอบๆจุดบ่ค่อยเด่น บางคนอาจจะอยากดูเนาะครับ ว่าจุดรอบๆมันจะเป็นอย่างไรก็เลย พา FC เดินดูเนาะ ก็บ่มีหยังเนาะ เลี้ยงหินนี่ก็มีกลุ่มหม่องเนาะ บ่ฮู้ว่า จุดประสงค์เพิ่นเลี้ยงมันเป็นหยัง ผู้มาเที่ยวจริงเลยเป็นคนมาเที่ยวอะเนาะ ตรงนี้ก็มีทางไปอยู่เด้ ตรงนี้ก็ ทางที่ย่างมาเนาะเสาไฟ บ่ขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวสิพา FC เดินไปทางนี้ ก่อน ว่ามันเป็นทาง ลงไปอยู่ ทางนี้ก็บ่มีหยัง เป็นโขดหินธรรมดา บ่มีถ้ำบ่มีหยังเนาะครับ ดูจากหนึ่งคล้ายๆเต่านะครับ เหมือนเต่าเลย ดูไกลๆ เหมือนเต่าเลยเพราะว่าเกล็ดมันจะเป็นเกล็ดอยู่นั่น ดูไกลๆว่ามันเกล็ดเต่านะเต่ายักษ์ เนาะครับ FC มาดูเขา แต่บ่แม่นเขาไกลๆแถวนั้นแถวที่เราเคยไปเนาะ FC มาดู เขาอ่าง จริงๆแล้วเพิ่นก็ว่าพุ่นละ หน้าฝน จังสีงามเนาะมีน้ำตกมีหยังเพิ่นว่า แต่พอดีช่วงนี้มันหน้าแล้งก็ต้อง มาหน้าแล้งเนาะครับให้ FC ได้ดู หน้าแล้ง เพราะหน้าฝนก็คนสิมา เห็นหมดแล้วเนาะ ก็มาดูหน้าแล้งเบิ่งแหน่จักหน่อยมันจะเป็นจังไดพอหน้าแล้ง ไม่ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนี่เดินบ่ได้ดอกแถวนี้ เพราะว่ามันสิลื่นเนาะ สำคัญเขาเดินลงภูเนาะครับ ก็เขาเดินลงภูเนาะจักสิว่าทางใด โอ้ตรงนี้ ภูอ่างเนาะครับนี่เนาะภูอ่าง น้ำมันสิไหลลงมาน้ำมันนี้แล้วเนาะ ลานหินลงภูลงห้วยพุ่นเนาะ เป็นทางลงไปได้เนาะ ลานหิน แต่เขาสิบ่ลงตรงนี้เนาะ เราจะไปลงฝั่งทางนั้นเนาะ ยังบ่แถวนี้ ก็เป็นหลืบเป็นยังเข้าไปเฉยๆเนาะครับ บ่แน่เนาะครับคนพื้นที่แถวนี้ก็ อาจสิบ่เคย เห็นแถวๆนี้ก็ได้เนาะ ว่าขึ้นมาก็มาแค่วัดแล้วก็ลงเนาะ นี่ก็ถือโอกาสมา สำรวจ ให้ FC ได้ดูเนาะเพื่อ คนแถวนี้เพิ่นจะเบิ่งคือกันเนาะ นี่ครับ ก็บ่มีหยังนะครับข้างใน เป็นหลืบธรรมดาเนาะครับ ดอกยังไงเนาะ สีขาวๆสวยดีเลย ขาวบริสุทธิ์เนาะ แต่ก็บ่มีหยังครับ แค่เหลือพินนิดหน่อย เอา มาทางนี้หกกว่าทางนั้นอีกเนาะ นี่ครับ โอ้ดอกยังเนาะนี่ สีขาวๆสวยเนาะ มีต้นเดียวนี่ เดินลงไปลานหินเนาะ ทางเป็นแปลนดันบ่เดินลงเนาะ ลงทางหก นี่ครับ ต้น ขายต้นผักติ๋วเนาะผักเต่าที่บ่มีน้ำเนาะ ตรงนั้นก็เป็นลาน ตรงนี้ก็เป็นลานเนาะครับ คล้ายๆกันนะเนาะแต่ต้นนั้นสิต่ำกว่า ตัวนี้ยังสูงอยู่ ต้นนั้นมันมัก เกิดในภูในผาเนาะนี่ มักความแห้งแล้งเนาะ ต้นนี้ก็มีเนาะนี่ตะบองเพชร ธรรมชาติเนาะ ครับ อันนั้นก็เป็นลานหิน ก็ลงบ่ได้เนาะ โอ้โหเป็นถ้ำบ่ตรงนี้ โอ้ยน้ำก็ไหลลงหันเนาะ เพราะนั้นก็บ่ฮู้ว่าบ้านใด ฮู้จักเนาะ โอ้ยเป็นขั้นเนาะตรงนี้ สิลงไปเบิ่งเนาะ ให้ FC ลงไปดู ลงทางใดๆเนี่ยวะ หาทางลงก่อน พา FC ลงไปดูข้างล่างเป็นจังใด เป็นลานลงมาเนาะน้ำมันสิไหลลงมานี่แหละ นี่ก็มีคนลงมาเล่นด้วยนี่เพราะว่า มีการเลี้ยงหินเนี่ย นี่ก็ต้นตะบองเพชรเนาะ ตามธรรมชาติ สิหาทางลงไปข้างล่างกันเนาะ ลงไปบ่ได้เนาะแถวนี้ ถ้ำพระอยู่ตรงโน้นเนาะ ที่เขาเดินมานี่ เป็นขั้นพาอยู่เนาะ หัวสิเป็นถ้ำพอ พา FC มาดูเนาะครับ ก็บ่มีหยังเนาะ ก็เป็น ผาหินเฉยๆเนาะ แค่นี้เป็นทางน้ำไหลเฉยๆเนาะครับ แล้วสิมีถ้ำมีหยัง ครับ น้ำก็สิไหลลงไปหันแล้วเนาะ ตรงนี้ก็หลบฝนได้อยู่ ถ้าน้ำบ่ไหล ถ้าน้ำแห้งก็หลบบ่ได้ละ เหมือนกับภูทำทองเลยเนาะ ทางปุ่นก็เป็น สวนเป็นไร่มันเบิดล่ะ คือกันคัก ทางนี้ก็เป็นกระแพงเป็น ขั้นหินเฉยๆเนาะตรง บ่มีถ้ำมีหยังดอก แต่พา FC มาดูให้สงสัยกันละ เสียงดังแคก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  กิ่งกา หน้าฝนนี่ก็น้ำก็สิไหลลงนี่แหล้วเนาะ ไหลลงขุด สิไหลลงไปตามนี่แล้วเนาะ โน่นละลงพุ่นนะท่านเลยลงสุดอยู่เนาะภูนี่ สูงเติบอยู่กับที่ซ้ำผู้ทำท่อนี่แหล้วเนาะ ผู้ทำท่อง แต่มันคนละผู้ซื่อๆ นะครับ ก็จะเป็นขั้นไปเหมือนเนาะ โน่นเลยลงไปโน่นเลย ลงไปโน่น ตอนนั้นก็เป็นผู้อีกคนหนึ่งเนาะกระโหลก ไม่ทำ กระโหลกมาเล่นเขาทำ เนาะถ้ามันเกิดเป็นผู้อีกข้างหนึ่งเนาะมันเป็นร่องน้ำที่มันไหลไป วางเขาขึ้นมาเนาะครับ นก ตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้ก็เป็นทางน้ำไหลคือกันนะครับนี่เนาะ มานี่ ก็สิไหลไปนี่คือกันเนาะ นี่แหละ ใส่เนาะ ลงมานี้เนาะ แค่นี้ล่ะ ครับ ไปตรงนี้ก็สิไปโน่นแหละร่วมกัน ตามธรรมชาติของน้ำเนาะครับ ไหลลงที่ต่ำ มาตัวนี้ก็เป็นล่างเนาะ ที่เขาลงมาตรงนั้นเนาะ ดูตรงนี้ คล้ายๆทางคนเดินเนาะ เดินบ่อยมันเป็นห้อย ลงมานี่ เนาะ เดินลงมานี่เนาะ ทางดูๆคล้ายๆ ไปหากินมัน เป็นผู้อีกผู้หนึ่งเนาะ ขายกัน ไหลลงนี่แล้วมันคือสิ ถ้าผุนมันสูงมันก็ยังสีไหลลงไปทางผุนเนาะ แต่สิลงไปผุนได้โอ้ยจังได เป็นหล่องน้ำเนาะ โน่นแหละ ถ้าเขาสิขึ้นเมื่อแล้ว เป็นข้างบนมานี่ แล้วสิเดินเท่านี้ก่อนก็ได้เนาะ สิเดินไปเลาะๆเท่านี้ละ ถ้าจะขึ้นไปเนาะโน่น เอาไปสร้างพญานาคข้างเทิง ตรงนี้ทางน้ำไหลลงนะครับ เอาเดินมาจากทางนี้เนาะ แล้วสิกลับ นี่ก็เป็น ลานทางน้ำมันไหลลงมาเนาะ หน้าฝนนี่ลื่นนะ นี่ก็คล้ายๆจุดชมวิวคือกันเนาะครับตรงนี้ ครับสำหรับคลิปภูอ่างก็ มาปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็ได้พา FC ได้เดินไปดู เกือบทั่วแล้วเนาะ บ่ทั่วก็ว่าหลายเติบแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าได้พา FC ไปดูทั้ง ถ้ำพระลานพระแล้วก็ลงไปดูข้างล่างเนาะก็ลานเพิ่นสร้างพญานาคแต่ยังบ่เสร็จเนาะครับ แล้วก็พา FC ขึ้นมาปิดคลิปอยู่ตรงนี้เนาะครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ ภูอ่างก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ